ไม่ต้องจำให้เธอทำเป็นคนห่างไกล
ค่ะก็สำหรับใน Music Movie ตัวนี้นะคะ แจมก็รับบทเป็นผู้หญิงที่ต้องมาแต่งงานกับเจ้าพ่อมาเฟียค่ะ โดยการที่ถูกบังคับกันแล้วสุดท้ายเนี่ยทีหลังเนี่ยเราก็ไปรักกับพี่แจ็คใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นลูกน้องค่ะของของสามีของเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นค่ะ
ให้ชีวิตเราเหมือนสัง
ฉากที่ยากที่สุดนะคะก็แจมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันยากแทบจะทุกฉากเลย เพราะว่ามันมีความเข้มข้นในเนื้อหาของแต่ละฉากมากๆ แต่ถ้าถามว่าฉากไหนที่สุดๆเลยเนี่ยก็ฉากสุดท้ายเลยที่พี่แจ็คโดนยิงค่ะ แล้วเราก็เสียใจร้องไห้ค่ะ คือว่าฉากนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าต้องร้องไห้ใส่หุ่น <laughs> หุ่นกระบอกอะค่ะ คือมันไม่ใช่ตัวพี่แจ็ค เวลามันเห็นก็จะรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็ต้องบิวตัวเอง แล้วก็มันเหมือนเป็นการสูญเสียที่แบบค่อนข้างหนักมาก คือเหมือนกับว่าคนที่เรารักตายไปอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบเหตุการณ์นี้เนี่ยในชีวิตจริงมันไม่ได้ มันไม่เคยสัมผัส เราก็ต้องพยายามบิวตัวเองว่า เออ ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเขาหายไปจากชีวิตเราจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ แจมก็อยากจะขอฝากนะคะ Music Movie เพลงนี้ด้วยนะคะ บุคคลสาบสูญนะคะ ของพี่แจ็คแบ็คแจ็คนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคือเนื้อหานี่แน่นอนทุกคนต้องร้องไห้ชัวร์ๆเลยค่ะ ต้องซึ้งตามแน่ๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะ